ฝาชีอยากกินข้าวผัดมาผัดข้าวให้ฝาชีกันเถอะเพื่อนๆข้าวผัดสามแพ้ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยมีแครอทมีมะเขือเทศนิดมีหอม หน่อยนึง ไข่สองฟองหมูกุ้งค่ะ ไปผัดกันฝาอยากกินฝาบอกอ้อยขอข้าวผัด โอเคฝาอยากเมียจัดให้ ฝาอยากก็จัดไป มา สามารถจะไม่ใช้กระเทียมเด้อใช้เป็นหอมเลย ใช้เป็นหอมลงไปผัดเลย นะ อุ้ยน้ำมันดีกระเด็นกระดอนอ้อยเอ้ย น้ำมันดีดไปนู่นเลย ผัดข้าวกันเพื่อนๆ สามแพ้ใส่หอมแล้วก็ใส่แครอทเลยนะแครอทมันต้องสุกเพื่อนๆ ที่จริงอุ้ยที่จริงเราลวกเอาก็ได้เราไม่ได้ลวก ผัดให้แครอทมันสุกนิดนึง กำลังทำกับข้าวภรรยาอยู่สามีบอกว่าอยากกินข้าวผัด จัดไปให้เขาไปก่อนเราทีหลัง นานๆร้องกินอาหารไทยทำให้กินหน่อย สาวแพ้จะใส่กุ้งใส่หมูแล้วก็จะใส่ไข่นะเขาจะได้อร่อยเพื่อนๆ กุ้งกับหมู แล้วถามแล้วก็จะตอกไข่ใส่เลย ถามแล้วก็ยี่นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็จะโรยพริกไทย พริกไทยค่ะ ใส่เข้าไป ซีอิ๊วขาว ไข่ก็จะได้มีรสชาติก็ไม่จืดนะเพื่อนๆผัดข้าว ยังไม่คนเยอะค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย เตรียมข้าวก่อนเตรียมข้าว ผัดจานเดียวแต่เครื่องแน่นมากเพื่อนๆ สาวบ้านแพ้วซื้อข้าวแขกมากินแล้วเม็ดมันสวย แล้วมันจะผัดอร่อย เนี่ยกระทะตั้งแต่สามีเอาไปทำเนี่ย ติดไอ้สามีก็ใช้น้ำมันน้อยเดี๋ยวผัดข้าว ไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะ ตัวเองไม่ค่อยกินน้ำมันแล้วก็พาให้คนอื่นไม่กินด้วยเพื่อนๆ <laughs> สาวบ้านแพ้ว เห็นไหมเครื่องแน่นเลยยังไม่ได้ใส่ข้าวเลยสามีบอกไม่ต้องเยอะนะอ้อย นี่หมูเขาอย่างดีนะผัดแป๊บเดียวเขาก็สุกมาใส่ข้าวกัน โยนบุ้มลงไปเลยข้าวนี่มันเป็นข้าวประเทศอินเดีย เม็ดเขาจะดีเด้งดีมาก หอมเขาก็จะใส่ซีอิ๊วปรุงแต่งรสสีสันนิดนึงนะเพื่อนๆเขาจะได้สวย
What is
ๆฮะ
What is
จินเจอร์ ซีอิ๊วขาวอ่ะเพื่อนๆเพิ่มน้ำตาลค่ะตอนนี้ จานใหญ่นะเนี่ย อ่า สามีไม่ค่อยกินแตงค่ะเขาแค่ทำข้าวผัดวางแตงให้ไม่ก็ไม่กิน พริกก็ไม่กินพริกพริกพริกหวาน บอกสะอึก แกกินพริกหวานแล้วแกสะอึก ต้นหอมไม่ใส่ ผัดข้าวให้ฝา ชิมนิดนึง อืม มีน้ำปลานิดนึง สามีกินเค็ม เติมชูรส ของอร่อยขาดไม่ได้ <laughs> สาวแพ้ทำกับข้าวเคาะกะเคาะหม้อเคาะไหเคย ผักชีก็ไม่กินนะฝรั่ง บางคนเขาไม่กินเลยแหละฝรั่งบางคน อืมอร่อยแล้ว พอ ใส่มะเขือเทศนิดนึง ช่วงนี้นางสุขภาพดีขึ้นค่ะเพื่อนๆสามีก็กินได้ค่ะ ขนมขนมกินเก่งสุขภาพดีขึ้นแต่ก็ยังต้องไปผ่าตัดอีกนะคะ เดือนหน้าธันวาเนี่ยต้องไปผ่าตัดมะเร็ง รังไข่อะไรของเขาแหละผู้ชายเพื่อนๆ เขาไม่กินผักผักแนม อย่างแตงกวาอะไรก็ไม่กินถ้าทำให้ก็ไม่กินค่ะเพื่อนๆ เพราะเราใส่แครอทแล้วอะไรแล้วเขากินแค่นี้ ไปตักเสิร์ฟกัน สาวแพ้ใช้ตะหลิวเนี่ยตักสาวแพ้ไม่ได้ขูดกระทะนะ ระวังค่ะ กินไม่หมดแล้วแค่นี้ก็ไม่หมดแล้ว นะคะเพื่อนๆ ข้าวผัดสามีหนึ่งจาน เสร็จแล้วค่ะ ผักแก้มผักอะไรไม่เอาแตงกวงน้ำฟ้าหั่นวางก็ไม่กินนะ ต้นหอมก็ไม่ใส่ แค่เนี้ยอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าข้าวผัดค่ะ